สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพรหมสุรินทร์โอเค ไปเราเข้าไปลูก
ตั้งจิตแล้ว
อยู่ที่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่เป็นวัดที่ มี ความสวยงามครับจัดบริบท
ไปตรงไหน
ของ บริเวณวัดได้สวยงามมาก โอเคนะฮะ โอ้สวยงามนะ เดี๋ยวเราเข้าไปครับ โอ้ ที่นี่มีความสวยงามเนาะเดี๋ยวหน้าเนาะ โอเคอ่ะมาดูซิมีอะไรบ้าง นี่ เข้ามาครับอันนี้ก็จะเป็นอุโบสถ ที่สวยงามมาก โอ้ มีรูปปั้นช้างด้วยเนาะ โอ้สวยงามจริงเลย
อยากเดินตรงนี้
เข้าไปสิลูกเข้าไปไปไหว้พระก่อนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูพญานาค เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย โอ้ยตรงนี้เย็นสบายนะ โอ้นี่ท่านเจ้าวาดครับพระราชสุตา ลังการหลวงพ่อเจ้าคุณฉัตรสัจจวโรครับนี่เป็นท่านเจ้าวาดนะครับ มีรูปปั้นของท่านเจ้าวาดด้วย ตรงนี้ก็เป็นเหมือนสวนหย่อมเนาะ โอ้สวยงามนะจัดบริบท บริเวณวัดได้สวยงามมาก
ไปตรงไหนอีก
มาแล้วเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ในอุโบสถก่อนดีไหม
ไม่อยากไปไหว้ข้างใน
เออไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปมาเข้าไป
ป๊าป๊าห้ามเหยียบย่า
โอเค นี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไป กราบพระในอุโบสถก่อนนี่อุโบสถใหญ่โตมาก
ไปนะ
อันนี้ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันครับ ก็ ใครที่ผ่านมาผ่านไปเส้นนี้ก็สามารถที่จะแวะเข้ามา ไหว้สักการะแล้วก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำบุญที่นี่ได้ ไปขึ้นไปลูกไปขึ้นไป
แล้วต้องไปสวดมนต์ไหม
โอ้อุโบสถนี้นี่สูงมากเนาะ เนี่ยเหมือนที่ตรงนี้จะเป็น เอาดินมาพูนขึ้นแล้วก็สร้างอุโบสถเดี๋ยวเราเข้าไปครับขึ้นไปกราบพระก่อน
ที่เราไปดูนั้นน่ะอะไรนะ พระจะลูก
ไปเร็ว
พระลูกอ่ะนั่นแหละ ที่เราต้องไปไหว้
โอ้
เมื่อกี้หนูไหว้เลยไหว้
สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นศิลปะ ของวัฒนธรรมบ้านเราครับของจังหวัดสุรินทร์เรา นี่ก็จะมีการทำลวดลาย ของอุโบสถ ซึ่งก็มีความสวยงามศิลปะวัฒนธรรมสวยงาม นี่เดินเข้าไปรอบโบสถ์อุโบสถก่อน นี่ใบเสมาลูกนี่เรียกใบเสมา เนี่ยนี่แหละ เนี่ย เขาจะฝังลูกนิมิตไว้ในนี้แหละ
เป็นอยู่ที่วัด
ใช่ ไปขึ้นไปขึ้นไปถอดรองเท้าด้วย ถอดตรงนั้นแหละขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเอาขึ้นไป เร็วขึ้นไปขึ้นไป ร้อนไหม ร้อนมาก
เข้าตรงนี้เหรอ
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป เข้าไปได้อ่ะไปเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวเข้าไปกราบพระก่อนแล้วเราจะได้บุญละ เราจะได้ขอพรด้วย นี่ โอ้ไม่มีใครอยู่เลย อันนี้นะกราบพระไปลูก เอากราบด้วยลูก นะกราบพระค่ะกราบ3 ครั้งค่ะอ้าว กราบ กราบ กราบเห็นไหมโอ้ สวยงามมาก ขอพรนี่ยังลูก ขอพรก่อนไป ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้หนูโชคดี สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย อนามัยสมบูรณ์ ไปนะกราบเสร็จหรือยังขอพรเสร็จหรือยัง โอ้นี่ฮะสวยงามมาก มาแล้ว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  มา นี่กราบพระเสร็จแล้วครับเราก็ เดินออกมา ร้อนใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร โอ้ด้านหน้าจะเป็นสระนะ โอ้ปลาน่าจะเยอะลูก นี่บริเวณวัดครับ โอ้มีความสวยงามด้านหน้ามีสระด้วย ปลาน่าจะเยอะ ไป โอเค ไปเดี๋ยวเราไป ฝั่งนู้นลูกไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันไป
แต่ห้ามตรงได้ไปค่ะ
โอ้นู่นไปดูฝั่งนู้น เราออกฝั่งนี้ได้ไหมล่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ย นี่ ออกฝั่งนี้ได้ไหม ได้ไหม
เป็นตอนที่เราไป
เหรองั้นกลับที่เก่าไหมมา กลับมาที่เก่าดีกว่า นี่ โอ้สวยงามเนาะ โอเคเลย
ตรงนั้น
ออกทางเดิมไง ไปเร็ว ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกมันเริ่มเย็นแล้ว
แต่ตอนที่ขึ้นบันไดที่ใช้เท้าเปล่าร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนเท้าอ่ะ
เหรอ เพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้าไงตะกี้เราถอดไงใช่ไหมล่ะ ถ้าเราใส่รองเท้าก็ไม่ร้อน
แต่ดูร้อนเองใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าสอนซากุระ
ไหน เออใช่ไปดูสิ
รู้ไหมใครชอบต่อซากุระ เฉลย มิสโกะ
นิสโกะเหรอ นิสโกะคือใคร
มิสโกะที่หนูเคยดูจานค่าสูตร
เออวันนี้เขาจัดสวนหย่อมเนาะได้สวยเนาะ
และหนูมีกาจานค่าสูตรด้วยและหนู มีทันทีโร่สองอัน
โอ้นี่ไปดูพญานาคไปแล้ว นี่พญานาคอะ โอ้
นี่ไม่ใช่พญานาคนี่มันยักษ์นี่นะ
ใช่นี่ทางนี้
ที่ทำไมมันน่ากลัวจังเลยสารมัน
นี่ไงนี่ไงแล้ว โอ้นี่ไง
ถือหัวเนี่ย
ใช่นี่พญานาค
เอ้ยปลารถ
นี่ไงพญานาค ขอพรก่อนแล้ว โอ้นี่ไงวัดพรหมสุรินทร์ มีน้ำตกด้วยมีดอกซากุระด้วย
ดอกซากุระอันจริงเลยนะ
ใช่ <laughs> ไปทางนู้นไปทางนู้นไป เร็ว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  โอ้นี่ชื่ออะไรท้าววิรูปักนคราชฟ้ารุ่ง โอ้สวยงามมาก เนี่ย ใหญ่โตเลย สวยงามเลย โอ้ นี่ สวยงาม โอ้เป็นพญานาคคู่เนาะ เนี่ย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆลูกไป ไปแล้ว อันนี้เป็น
พญานาคนะคะทุกคน
โอเค สวยงามไหมนี่ชื่อเท้าอะไรลูกเท้าภูริทัตนาคราชฟ้าใส เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้าววิรูปักนาคราช
ป๊าป๊าจำได้ว่าห้ามเหยียบใบไม้เด็ดขาดป๊าป๊าก็ห้ามเหยียบหญ้า
ไป จ้า อู้นี้ยิ่งใหญ่นะ
ชนลูกหมา
โอ
ห้ามเหยียบ้หญ้าเด็ดขาดเลยมาเหยียบ
ไหน
เมื่อกี้มาเหยียบ นี่อันนี้
ทางนี้เป็นพระพุทธลีลา
เฮ้ยมาเหยียบอีกแล้ว
พรหมประสิทธิมงคล นี่ โอ้สวยงามครับ แต่ร้อนนิดหนึ่งนะลูกเนาะ ร้อนมากเลย โอ้อันนี้ก็จะเป็นพญานาคคู่
ไปไหน
เนี่ยต้องถ่ายฝั่งนี้ลูกต้องถ่ายไปฝั่งนี้ให้มาม่าถ่ายไปฝั่งนี้จะสวย แดดมัน จ้าไง เนี่ยฝั่งนี้สวยลูกถ่ายเลยมาถ่ายเลยยืนตรงนั้นแหละลูก ยืนฝั่งนู้นแหละ โอ้เนี่ยสวยงามมาก ก็เป็น วัดที่มี การจัดบริบทได้สวยงามมากครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นวัดแห่งนี้ก็เป็น วัดที่มีการจัดการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรด้วย ถือว่าเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แล้วก็มีนักเรียน ที่เป็นฆราวาสนะครับก็คือเป็น คฤหัสถ์คือญาติโยมทั่วไปเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ได้ ก็มีการจัดการการศึกษาที่หลากหลาย มีการจัดบริบทของวัดได้สวยงามมาก ก็ใครสะดวกใครว่างก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะ ไปเลยไปเลยไปเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปนี่ นี่ สวยงามเลย นี่ มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะลูกแต่ว่าพิพิธภัณฑ์มันนี่ปิด นี่ไงมีพิพิธภัณฑ์ด้วย แต่ว่าปิดมีอยู่ชั้น2น่าจะปิดเนาะ นี่ โอ้
มาร้องอุ่นไม่ได้
เนี่ย ร้องจบไหมล่ะ
จบสิ
ร้องจบไหม เอาให้จบเลยงั้น นี่ เห็นไหมมีคนมาเที่ยวชมด้วยอ่ะ เอเลย
ปู่หง
หลวงปู่หงไหว้หลวงปู่หงยัง ไหว้หลวงปู่หงลูก ไหนเนี่ย ตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปะจะขะนะเมติ เนี่ยต้องท่อง12จบ สาธุนี่ป่ะ โอเคไม่มาทางนี้มาลูกมาเรา มาดูฝั่งนี้
มาลองอุ่นใจ
โอ้
ลองอุ่นใจรู้กันไหม
เนี่ยเดี๋ยวนะมาฝั่งนี้ลูก
โอ้พี่ไม่มีพี่เตรียม
ดีช้างดูช้างดูช้าง นี่ช้างดูช้างด้วยเห็นไหมช้างใหญ่เลย
ทำไมร้องไม่จบสักทีเลยอ่ะ
โอ้สวยงาม
หนูไม่ร้องที่รถเลยจะไม่ร้องแล้ว
นี่ฝั่งนี้ก็จะมี พระพุทธรูป สมเด็จพระมหาจักรพรรดินี่ โอ้สวยงามครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือ ปีเดือนหน้าเรานะกับ
เหรอ ช้างนะลูก <laughs> ช้างนะ มาเร็ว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  ร้อนแล้ว ร้อนแล้วมา เอ๊ะ
น้ำ
มันจะมีปลาไหมลูกดูสิ มันจะมีปลาไหมล่ะ
มาบอกว่ามีน้ำขายกับขนมขาย
เดี๋ยวก็ไปมานู่นวัดบัวลูก โอ้มีต้นยางนาต้นหนึ่งต้นใหญ่มาก โอ้อันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนี่ เป็นประตูโค้ง
ทำไมหนูมันถึง ทำไมหนูน่ากลัวจังอ่ะ
โอ้ โอ้นี่ไงนี่ไงช้างลูก
แต่แล้วพี่อาจจะไม่ปัดโย
ช้างไปดูช้างไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นบ้างช้างใหญ่โตเลย เนี่ย ดูช้างเลยไปดูช้างแล้วไปดูช้าง โอ้โหช้าง ใหญ่โตเลย นี่ โอ้ ด้านหน้าน่าจะมีปลาเยอะนะ ดูปลาสิมีปลาไหม ได้ให้อาหารปลาไหมล่ะ จับโยนลงไปสิ จับเดียน่าโยนลงไปหน่อย <laughs> โอ้น้ำเยอะเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้เย็นสบายเลยนะ โอ้ตรงนี้เย็นสบายเลย
ป๊าป๊าอย่าไปใกล้เกินไป
โอเค โอ้นี่น้ำ นี่เต่าเปล่า โอ้ปลานะหน้าปลาน่าจะเยอะ แต่เราไม่ได้เอาอาหารให้มัน ไปลูกไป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 แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ